Sniper แตกหัวแตกเรียบร้อย กลับเข้าไปดีมากทำตามคำสั่งดี เรียบร้อยโคตรโหด โอเคผมเราขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยผมวันนี้ผมนะครับ GameZipPhoenix Channel เช่นเคยผมแล้ววันนี้ผมจะมา รีวิวแอดออนที่สามารถแบบ แอดออนที่ เปลี่ยนอาวุธนะอย่างเช่นเปลี่ยนดาบให้เป็นปืนเปลี่ยนปืนให้เป็นดาบเออแล้วก็จะมีแบบอาวุธดาบที่เป็นธาตุต่างๆเลยนะคือความสามารถมันจะแตกต่างกันออกไปนะคือเจ๋งมากครับโอเคนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์ subscribe นะสำหรับใครที่ยังไม่กดนะฮะโอเคจะ สองหมื่น sub แล้วนะฮะ โอเคนะพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ โอเคขออภัยผมไม่ค่อยสบายนะ อาวุธก็จะมีแบบเยอะอยู่นะ โอเคนะครับ วิธีคราฟเดี๋ยวผมจะบอกที่หลังนะ ก็คือ อาวุธจะมีแค่นี้ประมาณนี้นะทุกคน เริ่มจากอันแรกนะฮะ อันแรกจะเป็น นี่ยาซุยโคตรเท่นะฮะ เห็นไหมเมื่อกี้มันแปลงร่างเห็นไหมทุกคน จะเป็นการเปลี่ยนอาวุธแบบ สาม ดี เลยนะ สาม ดี สี่ ดี นี่แหละนะฮะ โอเคนะครับ ก็วิธีการเปลี่ยนนะให้เรากดย่อนะฮะ ย่อ แล้วก็กดค้างไปที่จอ นี่โคตรเท่นะฮะ จากเมื่อกี้ครับอยู่ในโหมดเคียวใช่ไหมเออผมลืมบอกฮะอาวุธนี้จะแบ่งเป็นสามประเภทนะก็คือแบบ โหมดเคียวนะฮะโหมด sniper แล้วก็โหมดแบบ พกพาใช่ไหมโหมดกระเป๋าอะโอเค นะครับอันนี้อยู่ในโหมด sniper ถ้าเราต้องการแบบเปลี่ยนเป็นโหมดอีกอันหนึ่งก็กดย่อแล้วกดค้างปุ๊บนี้อันนี้จะเป็นแบบ โหมดคล้ายๆกระเป๋าหรือเปล่านะฮะแบบไว้พกพาสะดวกอะไรประมาณนี้นะทุกคน โอเคแล้วก็ถ้าถ้าสมมติว่ามันใช้ไม่ได้ก็ให้เราลองเขาบอกว่าให้เราลองไป เนี่ยให้เราลองใช้งานแบบตีพวก monster เผื่อจะหายนะทุกคน โอเคนะครับ ผมจะมาลองแบบหลายๆมุมเลยแล้วกันโอเคมุมที่สองนะฮะ กดย่อค่ะอ่านี่จะเป็นโหมดนี้ เคียว โหมด sniper sniper ก็ยิงได้นะฮะ โอเคแล้วก็ โอเคผมจะมาลองยิงดีกว่ามันยิงได้จริงหรือเปล่านะ โอเค นะครับอันนี้คืออีกมุมหนึ่งนะ นี่โหมดกระเป๋าอันนี้โหมด เคียวนะฮะ อันนี้เคียวโหมดเคียวประมาณนี้โอ้ย ดูดิ โคตรโหดนะฮะโหมดยิง sniper แตกหัวแตกเรียบร้อยแตกเรียบร้อยสองทีนะ โคตรโหด เรียบร้อยแตกสองแตกสาม อุ้ยยิงไม่โดน อุ้ยอุ้ย นี่ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ โหดจัดเลยทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูอาวุธต่อไปดีกว่านะ เพื่อให้การเสียเวลา ต่อไปจะเป็น Ember Cecilia นะ อันนี้จะเป็นแบบ พวกไว้ใส่หมัดใช่ไหมนี่เห็นไหมทุกคน เป็นสีเหลืองโคตรเท่ โอเคนะ เมื่อใส่นะ ตอนแรกมันจะไม่มีสถานะนะ พอเราใส่นี้จะมีแบบ resistance ให้เราเห็นไหม ตลอดเวลาเลยตอนที่เราใส่ไปนะฮะทุกคน เห็นไหม ก็จะสามารถแบบ อันนี้จะมี damage ด้วยนะทุกคน คือแบบ นี่สองทีตาย เออ คือหมัด ถ้าเป็นหมัดธรรมดาคือแบบตีหลายทีอยู่นะทุกคน นี่ฮะ เห็นไหม ประมาณนี้เลย โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับอาวุธอันนี้นะทุกคน เดี๋ยวให้ดูระยะนี้ ปึ๊บ นี่โคตรเท่ ยาซุย ยาซุย โอเคทุกคน ต่อไปนะครับจะเป็น เอ้ยผมรีวิวอันนี้ อันนี้ อันนี้คือของ ของเด็ดนะ ผมจะรีวิวไว้ที่หลังแล้วกันนะ ต่อไปจะเป็น Gamble Gamble ชาวใช่ไหมทุกคน ถ้าอ่านผิดไงแล้วขออภัยด้วยนะ จะเป็นแบบ สามารถเปลี่ยน ปืนเป็นเอา เป็นปืนเป็นดาบ เป็นดาบเป็นปืนได้ทุกคน โอเค จะเป็นไงก็ฝากกดไลค์ด้วย ก็คือกดย่อเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็กด นี่ กดค้าง อ่า เห็นไหม จะเป็นปืน อันนี้ปืน อันนี้คือดาบนะ เห็นไหม โอเค ถ้ามองไม่ชัดก็เดี๋ยวให้ดูอีกมุมหนึ่ง มุมนี้ อันนี้เป็นดาบเห็นไหม เนี่ย ชาว ดาบชาวเนี่ย อ่า ทีเดียวตายยังโหดนะฮะ โหดจัด แล้วก็มีแบบ เป็นปืนนะฮะ นี่ ยาซุย โคตรเท่ อ่า เห็นไหม ยี่ โคตรเท่ เห็นไหมทุกคน ก็ กดค้างได้เลยนะฮะ จะเป็นการยิงเห็นไหมทุกคน แต่มันจะไม่มีแบบกระสุนหรือเอฟเฟกต์อะไรนะ ค่อนข้างจะเสียดายนะ แต่ก็โคตรดีนะฮะ เนี่ย คือเอาไว้เล่นกับเพื่อนได้เลยนะฮะ แบบปืนไม่มีเสียงก็คือแบบ ลักลอบยิงอะไรประมาณเนี้ย น่าจะสนุกนะทุกคน นี่ อุ้ย ไปโดนตัวนู้นเฉยเลย ไม่โดนว่ะ อยากขวดแตกไหม ส่งเงินมา โอเคทุกคน ประมาณนี้นะทุกคน นี่ อ่า เขาน่าจะสวย สวยอยู่นะ อ่า โอเค โคตรโหด โอเคนะ ต่อไปจะเป็นอาวุธสุดท้ายที่เราต้องการนะฮะ คือเนี่ยฮะ มิสเทนเนสเตอร์อ่า อาวุธอะไรไม่รู้ว่าผมอ่านไม่ออกขออภัยนะทุกคน ถ้าอ่านผิดยังไงนะ ก็ นี่ก็จะมีแบบหลายธาตุจะจะเป็นแบบมีทั้งธาตุไฟธาตุลมอะไรพวกนี้ฮะ ธาตุน้ำแข็งคือมีหลายธาตุมากฮะอาวุธนี้รู้จักสีก็รู้นะมีสีแดงสีฟ้าสีม่วงนะโอเค จะเป็นไงก็ฝากกดไลค์ผมด้วยโอเค เริ่มจากแรกนะฮะกดย่อ กดค้าง โอเคเริ่มจากไอดัสละกันธาตุน้ำแข็งนะ ก็วิธีการใช้ก็คือกดย่อนะแล้วกดค้างมันจะมีหลายโหมดเห็นไหม ก็ให้เราทำการไปที่โหมด ไอดัสก่อนอ่าแล้วก็กดย่อกลับมาเห็นไหม โอเคท่าแรกจะเป็นนี่ยาซุย โคตรเท่นะฮะ มาดูดีกว่ามันจะ ทะลุหรือเปล่า นี่โอ้โห เหมือนไอ้นี่ Siren Head เลยใน Dead by เหมือนกับไอ้นี่แหละ Evoker ป่ะ เห็นไหมทุกคน คือจะเป็นท่าแบบ นี่คือมันไม่ต้องมันผ่านอันนี้ได้เลยนะโคตรเจ๋งอะ คือผมว่าผมเดานะถ้าเป็นในบ้านมันน่าจะจัดการได้นะ ลองดู เฮ้ย ยาซุย ผมจะมาลองแบบมีคนมีบ้านที่มีคนแล้วกัน หาก่อนบ้านที่มีคน
If you will, sitting down
จะมาลองดูว่ามันใช้ได้เปล่า
and turning on your home computer
โอ้มันออกกันมาหมดเลยอะ
paper. Well, it's not as far-fetched as it may seem.
ออกมาทำไมออกมา ทำไม
In fact, both local San Francisco papers are investing a lot of money to try and get a service just like that started.
เอ้ย ลองลองลองดู เดี๋ยวเสกมาก่อนทุก คน
Science editor Steve Newman reports on one person already using the brand new system.
เสกมาก่อน เป็นวัวก็ได้ กลับเข้าไปดีมากทำตามคำสั่งดี เรียบร้อยโคตรโหด ดีนะที่มันทำตามคำสั่งไม่ต้องเสียแรงนะโอเคนะครับต่อไปเอ้ยยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จแล้วก็มีโหมดน้ำแข็งเนี่ยครับมันจะมีอยู่สองแบ่งเป็นสองโหมดนะฮะคือโหมดโหมดนี้นะฮะโหมดนี้โหมดโหมดนี้กับนี่เห็นไหม แล้วก็โหมดอีกโหมดหนึ่งก็คือ ให้เราทำการ ไปเล็งไว้ที่พื้นนะฮะแล้วก็กดค้าง นี่มันจะเป็นไอชีสนะ นี่จะเป็นการแบบโหมดน้ำแข็งเหมือนเอลซ่าใช่ไหม เห็นไหมทุกคนดูดิ ยาซุยโอเท นี่ทุกคนโอ้โห สุดยอดไปเลยอ่ะ คือบินยังไงก็ไม่ตกนะทุกคน เนี่ยในโหมดเอาชีวิตรอดเหมือนกันนะฮะ อ่าเห็นไหมถ้าต้องการลงก็กดย่อ ประมาณนี้คือเจ๋งมากเลยฮะ คือแบบเอาไว้ข้ามพวกสะพานหรือว่าที่สูงๆได้เลยนะคือมันได้มีประโยชน์นะ ต่อไป โอเค ไปดูต่อไปนะทุกคน ต่อไปจะเป็น Lightning Dust นะ นี่ฮะ วิธีการใช้ก็คือ ถ้าเป็นการมองข้างล่างนะฮะ นี่จะเป็นการเพิ่ม speed ให้เรานะฮะ เห็นไหม speed ดู นี่จะเป็นสองวินะทุกคน ประมาณสองวิ การเพิ่ม speed อย่างรวดเร็วนะ เห็นไหม ลดเพิ่มนิดนึงฮะ แล้วก็ ถ้ามองไปข้างบนจะเป็นการลงทัณฑ์นะฮะ จะเป็นการ ลงโทษจากพระเจ้านั่นเองนะ ทำไมไม่เข้าบ้าน โดนซะ นี่ อุ้ย จะกลายเป็นแม่มด โอ้โห สุดยอดนะทุกคน นี่ โอเค ประมาณนี้เลยนะฮะ ต่อไปนะฮะ ประมาณนี้นะ สลับอันนี้ เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูอีกที นี่โคตรเท่นะฮะ โอเค ต่อไปจะเป็น Hard Light Dust นะฮะ จะเป็นแบบถ้ามองไปข้างบน เอ้ย ไม่ใช่ ถ้ามองเป็น ไป ด้านรอบข้างๆนะ เราก็จะเป็นแบบ จะเป็นกำแพงให้เรานะ เห็นไหม เอาไว้แบบหลบหนีหรือว่า ทำอะไรก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะฮะ เห็นไหม จะเป็นการกำแพงนะ สร้างมาชั่วคราวนะทุกคน หนึ่ง สอง สาม ประมาณสามวินะทุกคน อ่า ประมาณนี้ มันสามสี่วินี่แหละนะ โอเค ต่อไปนะ จะเป็นแบบ ถ้าเรามองไปข้างบน จะเป็นแบบเหมือนห้องรูม เหมือนรูมเลยอะ เหมือนของรอเห็นไหม ดูดิ จะเป็นแบบขังตัวเองนะฮะ เห็นไหมทุกคน โคตรเท่นะฮะ โอเค ต่อไปนะฮะ ไม่เป็นการเสียเวลา อาจจะเป็นลมนะฮะ นี่จะเป็นลม เห็นไหมทุกคน ถ้ามองไปนี่ คือมันจะสร้างแบบ ถ้ามองไปข้างหน้ามันจะสร้างเป็นนั้นเนี่ย เหมือนเวทมนต์แล้ว ถ้าเราไปเหยียบนะ ถ้าเราไปโดนมันจะเป็นเพิ่ม speed คือ จะเป็น buff ที่มีประโยชน์นะทุกคน อ่า เห็นไหมทุกคน แต่ถ้าเรามองไป ข้างล่าง ข้างล่างมันจะติดสถานะเนี่ยฮะ อะไรวะ มองไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็นแป๊บนึง slow falling ก็คือแบบเวลาเราตกจากที่สูงมันจะแบบชะลอให้เราไม่เจ็บนะ มันสามารถ combo ได้ด้วยเวย คือแบบมองข้างบน ปุ๊บจะทำการ บินใช่ไหม ข้างบน แล้วก็มองข้างล่าง อ่า คือใช้ใช้สำหรับเอาชีวิตรอดก็ได้นะ คือเขาน่าจะ combo กันนะ คือแบบ พอบินเสร็จแล้วใช่ไหม ก็กด ลดความเสียหายเห็นไหม อ่า เห็นไหม โอเคครับ ต่อไป ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวมาดูภาพต่อไปนะฮะ gravity นะฮะ gravity อาจจะเป็นการสร้างเหมือนกันนะ จะเป็นนี้สีดำ แต่อันนี้จะเป็นสีดำนะ ถ้าเราเหยียบนะฮะ นี่ก็จะเป็นติดสถานะ weakness นะฮะ ก็คือแบบ ติดสถานะอ่อนแอนะทุกคน โอเคนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ถ้ามองข้างล่าง นี้ก็จะติดสถานะเหมือนกันนะ จะเป็นแบบ slowness นะ ก็คือเหมือนกับดักนะทุกคน พอเหยียบปุ๊บ อ่ะ ลองเหยียบ ติดสถานะ slow นะ โอเค ต่อไปนะฮะ เพื่อเป็นการเสียเวลา Fire Dust อันนี้ผมไม่เคยลองนะ เฮ้ย จะเป็นการ เฮ้ย เป็นการยิงไงเอ้ย จะเป็นลูกไฟทุกคน ดูดิ นี่ไงละหัวแตก ลูกไฟนะทุกคน โอเค ลอง ลองมองบน อ๋อ เป็นลูกไฟนะฮะ เห็นไหม เฮ้ย มี strength อ๋อ ถ้าเรามองข้างล่างมันจะเพิ่มสถานะ strength ก็คือแบบ โจมตีแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะทุกคน เห็นไหม นี่ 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 อ่า โอเคนะครับ ก็จากทีนี้ เอ้ย อย่าเพิ่ง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยนะฮะทุกคน ไป ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยนะครับ ทุกคนก็ก่อนอื่นนะฮะ ให้เข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิป เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ฮะ เว็บ เอ็ม ซี พี ดี แอล นะครับ จะเป็นลิงก์ดาวน์โหลดนะทุกคน ก็ให้เราทำการกดเข้ามานะครับ โอเค จากนั้นก็ให้เราเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาไม่สุดนะ มาตรงดาวน์โหลดเนี่ยฮะทุกคน แล้วก็กดนี่ อาร์ ดับเบิลยู บี วาย นี่ฮะ อันนี้ที่ผมมาไฮไลท์ ปึ๊บนะฮะ กดไปเลย แล้วกดคลิกเขียนทุก continue ตรงนี้ สีเขียว ปึ๊บ โอเค อ่า ก็จะอยู่ในหน้านี้นะ ให้เราทำการกด free access with ad นะฮะ นี่ ทุกคน ปึ๊บ แล้วก็กด discover interesting article นะฮะ อันนี้เลย ปึ๊บ โอเค จากนั้นก็เลือกรูปอะไรมาก็ได้ สิบ วินะกดเข้าไป แล้วก็กดลบ ลบนะฮะ แล้วก็เข้ามาเว็บเดิมแล้วก็รอ สิบ วินะฮะ โอเค พอครบ สิบ วิแล้วกดกากบาทนะ ปึ๊บ อ่ะ โอเค ผมยังเหลืออีก สาม วิ โอเค กดกากบาท ปึ๊บ นะครับ ก็ทำเหมือนกันหมดนะ แล้วจากนั้นกด continue นะทุกคน สีดำ ปึ๊บ โอเคนะครับ มันก็ทำการเด้งมาหน้า Media File ให้เรากดดาวน์โหลดได้เลย ปึ๊บ นี่ โอเค มันก็ทำการดาวน์โหลดให้เรานะ เห็นไหม ก็เราไปโหลด อี เอส File Explorer นะฮะ อันนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นกัน พอโหลดเสร็จแล้วกดเข้ามา แล้วก็กด internal storage I N T R N A L นะฮะ ปึ๊บ กดไปเลย ปึ๊บ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดนะทุกคน ปึ๊บ แล้วก็ กดมาที่นะฮะ ไฟล์ RWBY Weapons เนี่ยฮะ กดค้างฮะ แล้วก็กดเปลี่ยนชื่อตัว i นะฮะ ด้านล่าง แล้วก็ลบจุด zip ออกนะ จุด zip นี่เห็นไหม แต่ถ้าใครไม่มีก็ต้องไม่ไม่ต้องลบนะ ก็เหลือแค่นี้ไว้นะฮะ ถ้าใครเป็น เอ็ม ซี Add-on อยู่แล้วนะ แต่ถ้าใครมีจุด zip ผมขอให้ลบดีกว่านะฮะ จะได้ไม่ต้องแตกไฟล์ จะได้ลงได้เลยง่ายดาย ว่าโอเคนะครับ แล้วก็ มันก็ทำการเปลี่ยนให้เรานะฮะ สำหรับใครที่เป็นไฟล์ zip แล้วเปลี่ยนเป็น เอ็ม ซี Add-on นะ ให้เรากดไปที่ ไฟล์ที่เราเปลี่ยนเมื่อกี้หนึ่งรอบนะฮะ ปุ๊บ ขึ้น import start เห็นไหม ก็คือนี่ขึ้น successfully โอเค นะครับ ก็ ยังเพิ่งยังยังไม่เสร็จนะ ก็เราเลื่อนลงมานะครับ ให้เราเปิดนะฮะ experiment นะให้เรากดเปิดหมดเลยแล้วกัน เปิดหมดเลยนะทุกคน แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้ add on resource pack นะฮะ my pack อันที่สอง นี่เห็นไหมอาวุธกดไปทีหนึ่ง กด activate นี่นะฮะปึ๊บ ให้จากช่องสองนะครับให้มาอยู่ในช่องแรกหรือช่อง active นั่นเองนะทุกคน Behavior ก็ทำเหมือนกันนะ กดอันที่สอง กดนี้ กด activate นะทุกคน continue ให้มาอยู่ในช่องแรกนะทุกคน คือทำไงก็ได้ให้ resource pack กับ behavior pack เนี่ยให้มาอยู่ในช่องแรก add on เนี่ยเคียวเนี่ยเห็นไหมเห็นรูปเคียวไหมทำไงก็ได้ให้รูปเคียวมาอยู่ในช่องแรกนะ โอเค แล้วก็กดสร้างโลกปุ๊บ ครับทุกคนก็รอไป เสียงอาจจะดูง่วงๆหน่อยนะ เพิ่งตื่นนะทุกคน ผมปรับ เอฟ โอ วี อะไรสูงขนาดนั้น อ่า นี่ไง เจอละ โอเคนะนี่ไง ประมาณนี้นะสำหรับแอดออนนี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์มันด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ ไซโยนาระเด้อ วู้ไปละ